ตอนนี้นะคะเราก็ มานั่งพักกินก๋วยเตี๋ยว ก่อนก๋วยเตี๋ยวดูดีต้นตำรับ ในซอยวัดหลวงพ่อโสธรนะคะที่ฉะเชิงเทราไม่ได้มากินนานมากแล้วหลายปีมากวันนี้ก็เลยแบบลองมากินดูอีกทีว่ามันยังอร่อยอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเราดูกันว่าน่ากินแค่ไหนเนาะ บะหมี่ น้ำคลุกคลิกค่ะกินคนเดียวเลยค่ะต้มยำ บะหมี่เห็ดหอมค่ะ ทั้งหมดนี้ คนเดียวเลยนานๆมากินทีเราก็ เหมาหมดเลยนะคะเหมาหมดเหมาหมดทุกชามดูสิว่าเราจะกินหมดไหม น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย ชิมชิมชิมก่อนชิมก่อน เริ่มจากชามนี้ก่อนเลยนะคะ ต้มยำเห็ดหอม เกี๊ยวแผ่นเดียวไม่พอต้องเยอะๆ พร้อมน้ำจิ้มด้วยอร่อยอร่อย โอเค กระซวกคำแรกเลยแล้วกันกระซวกไม่ได้กินนะกระซวก เอ เอส เอฟ อาร์ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฝนก็จะมาแก้บนที่หลวงพ่อโสธรนะคะเดี๋ยวเราอ่ะจะไปซื้อไข่ต้มกันร้อยฟองกับดอกไม้นะคะเดี๋ยวเราไปเลือกกันว่าเอาร้านไหนดี
จ้ะใช้อะไรบ้าง ดอกบัวเลือกกันเลยค่ะได้ค่ะ
อันนี้ก็ได้ ได้แล้วค่ะไข่แล้วก็เออระวังรถ ไข่แล้วก็ดอกไม้เก้าดอกแล้วก็ ของแก้บนต่างๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปแก้บนกันที่ด้านในนู้นนะคะ ร้อยฟองพอดีเป๊ะๆ ไป แดดแอบร้อนนิดนึงนะวันนี้คนก็เยอะมากแก้บนเสร็จแล้วก็ เอาไปกินสักเดือนหนึ่งเลยนะร้อยฟอง แต่เราต้องเอาไปกินด้วยนะ เพื่อความเป็นสิริมงคล คนเยอะมากเลย บรรยากาศในวัดตอนนี้นะคะ เป็นช่วงของวันหยุดชดเชยสงกรานต์ก็ คนเยอะมากๆเลยนะคะ แบบหนาแน่นมาก ก็กำลังเล็งหาพื้นที่
จะเติมน้ำมันตะเกียงให้ออกประตูด้านหลังพระมหาวิหารนั้นตรงไปเลยนะครับตรงไปเลย
กำลังเล็งหาพื้นที่นั่งแก้บนอยู่
เข้าไปภายในนะครับ
เพียบเลย
ด้านหลังพระวิหารคด
เอาตรงไหนดีนะทำเลดีๆ ทำเลทอง <laughs> มองไม่เห็นป้ายเลยอ่ะ อันนี้เขาก็มีคาถามาให้เราแล้วเนาะ ก็ได้อยู่เหมือนกัน ฮะ ต้องปอกไข่ต้มสามฟอง นี่ปอกไข่ต้มหรือหนูแทะเนี่ย อันนี้ปอกได้สวยขึ้น ขนาดปอกไข่ยังปอกไม่สวยเลยจะไปทำอะไรกิน คนอื่นเขาปอกไข่สวยมากอ่ะ ดูฉันดิ
ไม่เป็นไร
แล้วก็เปิด เอานี้วางไว้ ก็เปิดน้ำปลา
เปิดน้ำ
ชึบ เปิดน้ำปลา ไม่ติด ท่านบอกว่าสงสัยจะไม่หวานไม่ติดเลย อันนี้เขาก็เรียกว่าปิดทองหลังพระ ปกติก็เป็นคนปิดทองหลังพระอยู่แล้วด้วย ชอบปิดมากทองหลัง
ยกหน่อย
ไม่ต้องเดินหาตะกร้าตัวเองเลยจำง่ายมาก เห็นไหมจะมีสีม่วงอยู่สองกับสองใบ ใบของเราจะเป็นใบที่ แกะไข่ทุเรศที่สุด
จะวางไว้ทั้งหมดก็ได้ จะแบ่งบางส่วนวางไว้และบางส่วนจะเอากลับบ้านท่านก็ทำได้นะครับ
ร้อนมาก ก่อนอื่นอยากจะบอกว่าร้อนมาก ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ ลาไข่ เอากลับบ้านเอาไปทำทานต่อ ก็ไปแจกรปภ.แจก แอดมิน แจกคนทั่วไป เดี๋ยวเราก็จะไปดู อุโบสถใหม่ของหลวงพ่อโสธรกัน เดี๋ยวเราเดินไปตรงโน้นกันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปอุโบสถใหม่นะคะ ก็ ตั้งแต่สร้างเสร็จก็ เพิ่งเคยมาดูเป็นครั้งแรก เพราะว่าไม่ได้มานานมากแล้ว ถือโอกาสเดินไปดูกันเลยแล้วกันว่าสวยงามแค่ไหน แต่ดูข้างนอกก็สวยงามมากเลยนะคะ เรื่องประวัติไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไม่รู้เลย <laughs> สวยงามมากนะคะ สีของอุโบสถก็จะเป็นสีแบบ ออกเทาๆเงินเงินสวยงามมากเลยค่ะ เข้าไปส่องหน่อย เดี๋ยวจะมาไม่ถึง แต่คนเยอะมากเลยนะวันนี้ ตอนนี้ก็ เดินผ่านตรงด่านตรวจจุดโควิดมาแล้วก็ ไม่สามารถจะเข้าไปดูข้างในได้นะคะ แล้วเขาก็ห้ามถ่าย ก็เลยต้องมาเดินรอบๆอุโบสถเอา เศร้าเลย เลยไม่ได้เห็นความงามข้างในเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยววันหน้ามาใหม่ เพราะว่าบนไว้เยอะ
เพราะว่าบนไว้เยอะ
<laughs> <laughs>
บนเล่นหวยหรือว่าไง
ไม่ใช่เราไม่ชอบเล่นหวย
<laughs> แซว <laughs>
บนขอพรขออะไรอย่างนี้ ก็ตอนแรกเนอะนะคะ นึกว่าเข้ามาในอุโบสถใหม่ไม่ได้ ก็ตอนนี้เห็นเขาเปิดเข้ามาได้ก็เลยเข้ามานั่งนมัสการหลวงพ่อโสธรนะคะ ก็ข้างในก็ร่มรื่น เย็นสบาย นั่งสบายมากเป็นพื้นหินอ่อนหมดเลย นั่งสบายสวยงามมาก สวยมากเลยข้างใน บางคนก็เข้ามานั่งสมาธิกัน อันนี้จริงๆเขาแห้ห้ามแอบถ่ายภาพ อันนี้เราก็แอบแอบแอบถ่ายนั่งหลบมุมนิดนึง <laughs> เพื่อเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกที่ระทึกเผื่อโดนด่าด้วย <laughs> แค่นี้แหละ เดี๋ยวโดนด่า <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของคลิปนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ ก็ขอปิดรายการที่ตรงนี้เลยละกันนะคะ โอกาสหน้าเราก็จะพาไปทริปที่อื่นกันต่อนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Oo Ho Fon นะคะ แล้วก็ YouTube ของ Oo Ho Fon นะคะ ช่วยกด Subscribe นะคะ เอาไว้ที่ใต้ล่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะถ้าถูกหวยนะ หรือไม่ถูกอะแต่ก็ต้องมาอยู่ดีนะคะ มาไหว้หลวงพ่ออยู่ดี แต่ถ้าถูกก็จะดีมากเลย <laughs> ความหวังเดียวที่มีอยู่ เราไม่ชอบเล่นหวย เราไม่ชอบเล่นหวย ความหวังเดียวที่มีอยู่ <laughs> ปิดคลิปไปแล้วนะเนี่ย ยังจะกลับมาเล่นหวยอีก <laughs> คลิปนี้ไม่จบง่ายๆแล้วนะคะท่านผู้ชม อัลมอนด์เพื่อสุขภาพ ดูตาสิ เริ่มเหนื่อยแล้วอะ มองอะไรไม่เห็นแล้ว จริงก็อยากกินอัลมอนด์เมื่อกี้นะ อัลมอนด์เมื่อกี้ ตาจะไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมชอบกินถั่ว ชอบตด ชอบกินขนม ชอบกินน้ำ
กินอะไรจ๊ะ
ไอติม ไอศครีม ไอติม ไหนๆก็เปิดแล้วก็ใส่ใส่ใส่ไปเลย โอ้โหเย่ กินไอติม ผ่อนคลายความเหนื่อย แล้วอิดโรยมากเพราะว่าเป็นหน้าฝนที่อากาศร้อนมากที่สุด หน้าร้อนแล้วก็หน้าร้อนแล้วก็หน้าร้อนไม่มีหน้าอื่นเลยประเทศไทย
ร้อนร้อนมากโคตรร้อน
ใช่ เราต้องกินไอติมกันซะหน่อย เหมือนแบบร่างกายแบบ
ขาดของหวาน
หมดเออขาดความหวานแล้วหมดพลังมากสังเกตจากแววตา แล้วก็หน้านะคะ หนังหน้าที่ตึงตอนนี้ก็เหี่ยวลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามสภาพอากาศเลย ไม่ไหวแล้วกลับไปคงจะแบบ
หลับ
หลับ เหนื่อยมาก